สวัสดีครับทุกคน Tonight I'm with Kate Ozmen.
สวัสดีค่ะ But I'm so ugly now.
Kate will make Kate will make a Thai sweet. She want to eat and we will.
Fat together.
No, we not fat, we are fit. Just we pregnant.
<laughs> We are pregnant together.
Yes.
<laughs> เกดอยากกินสาคูนะคะทุกคนเกดก็เลยจะมาทำสาคูกินตอนดึกๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำสาคูด้วยกัน เป็นสาคูใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ กินแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคปะลงมือกันเถอะ
Bah.
เดี๋ยวเราไปห้องเก็บของนะคะ ไปเอาสาคูข้าวโพดแล้วก็ กะทิ <laughs> นี่คือ ขุมทรัพย์ของเกดนะคะ โอ้ โอ้ แอน สาคูอยู่ไหนวะ <laughs> จะหมดแล้ว ได้แล้วนะคะ ก็นี่แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ สาคูก็เป็น <laughs> ขนมหวานที่ทำง่ายมากนะคะ ง่ายสุดๆเลย อันนี้คือสาคูล็อตสุดท้ายนะคะ <laughs> ที่เกดมี ต้มน้ำใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่สาคูนะคะ Do you want to eat with me?
Yes, I can try.
And you will love it so much. เกดไม่รู้ว่าทำถูกวิธีไหมนะคะ ก็เอาสาคูลงไปต้มเลย แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดมา ล้างข้าวโพดหน่อย แง่
Brown.
ทำไมมันเละคะ หรือว่าสาคูมันนานเกินไปอะทุกคน มันเละเป็นแป้งเลยอะ
How's it? Cannot.
Can eat I think. มันก็ไม่มีวันหมดอายุนะคะ อันนี้น่าจะประมาณ ครึ่งปีได้แล้วนะคะ หรือว่ามันหมดอายุมันกินได้ไหมอ่ะ เกดไม่กล้ากินอ่ะ But I think can eat.
I don't know.
ปกติมันต้องไม่เป็นแบบนี้นะคะ มันไม่เป็นเม็ดอะค่ะ มันเป็นเนื้อแป้งไปเลยอะ <laughs> I'm not sure can we eat or not.
Okay, cancel.
เกดไม่กล้ากินนะคะทุกคน มันเป็นแบบเป็นแป้งไปเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนเต้าส่วนนะคะ เกดก็คงทิ้งแหละ เสียดายมากเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ และแล้วสาคูก็ไม่ได้กินนะคะทุกคน เกดก็อยากกินของหวาน <laughs> อารมณ์คนท้องอ่ะ คืออยากกินก็คืออยากกินนะคะ ทุกคน เกดก็จะทำแซนด์วิชสลัดน้ำสลัดโบราณ ก็คือเดี๋ยวจะทำน้ำสลัดเองนะคะ ที่ตุรกีไม่มีนมข้นหลอดบีบนะคะ มีแบบเป็นกระป๋องนะคะ ขั้นตอนนะคะก็คือใช้ไข่แดงนะคะ เกดไม่มีสูตรนะคะ ทุกคน เกดก็กะกะเอาเด้อ กะว่าปรุงแล้วอร่อยก็คืออร่อยนะคะ ไข่แดง
Like that.
เวท แล้วก็มายองเนส
Hadi. Come on.
<laughs> ถามว่าอีนะ ก็ตอนนี้นะคะ ใส่ไข่ ใส่มายองเนส ใส่น้ำข้นหวาน แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยชิมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายให้ทุกอย่างเข้ากัน อ๋อ น้ำมันมะกอกด้วย1ช้อน เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือแอนพริกไทยนะคะ ใส่เข้าไป พริกไทย
พริกไทย
เอเว
Come get you.
<laughs> เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเหนียวข้นเลย เกดไม่มีสีผสมอาหารสีเหลืองนะคะ ถ้าใครมีใส่ไปมันก็จะได้ที่สีที่สวยกว่านี้
I'm sleepy. <laughs>
It's not time to sleep.
It's not time to sleep.
อุ้ย เหมือนจะได้แล้วนะคะ
We will eat like that.
อร่อย ทำง่ายมากเลยอะน้ำสลัดโบราณนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบแซนด์วิชกันนะคะ อันดับแรกก็ขนมปัง ขนมปังก็มาจากช่องแข็งนะคะ ขนมปังโฮลวีตเพื่อที่จะได้ไม่รู้สึกผิดมาก <laughs> ต้องเอาเข้าไมโครเวฟก่อนเพราะว่ามันแข็งนะคะ เกดเอาใส่ในช่องฟรีซเพราะว่าเวลาซื้อมาเนี่ยเราอยู่กัน2คนนะคะ เราก็กินไม่ทันอะไรเงี้ย ก็เสียดายก็ใส่ช่องฟรีซไว้เวลากินก็ใส่ไมโครเวฟนะคะ ง่ายมาก ทะดา อันนี้ก็คือไก่หยองนะคะ เกดก็จะทำแซนด์วิชน้ำสลัดโบราณไก่หยองไม่มีโบโลน่านะคะ เพราะว่าบ้านเกดไม่มีโบโลน่า ตอนนี้ขนมปังก็เรียบร้อยแล้ว อุ่นๆนิดหน่อยนะคะ ประกอบร่างเลยค่ะทุกคน น้ำสลัดต้องฉ่ำๆนะคะ น้ำสลัดอร่อยมากอะ่ะ นี่ ขนมปังมันเป็นขนมปังโฮลวีตอะค่ะทุกคน มันแบบไม่ได้สีขาวสวยอะแต่มันอร่อยนะ <laughs> น้ำสลัดอร่อยมาก น้ำสลัดอร่อยก็คืออร่อยแล้วอะ นี่นะคะทุกคน แซนด์วิชโบราณนะคะของเกด
Buyurun.
อร่อยแต่ขนมปังเหนียว
Try.
I think you don't like. You can try. <laughs> โอ้ย
Not good.
How is?
I don't like too much.
<laughs> Yes, I know you don't like.
6 of 10. For you.
10.
10 of 10.
100. <laughs> นมถั่วเหลืองนะคะ
Can drink water.
You want to eat something? If you want, you can cook.
Thank you.
<laughs> ถ้าเป็นขนมปังขาวแบบนุ่มๆอ่ะอร่อยกว่านี้นะคะทุกคน เพราะขนมปังโฮลวีตอ่ะมันจะแข็งเนาะ มันจะเหนียวเหนียวมันไม่แข็งมันเหนียวนะคะ แต่ใดๆคืออร่อยมาก น้ำสลัดโบราณคือเลิศมาก หมูหยอง เอ้ย ไก่หยองนะ <laughs> ไก่หยองจุกๆนะคะ Don't look at me, I'm shy. <laughs> ทุกคนอย่าดราม่าเกดนะคะ ว่าแบบกินดึกกินของไม่มีประโยชน์นู่นนี่นั่นมันอยากกินนะคะ ทุกคน คนท้องเวลามันอยากเลยมันห้ามไม่ได้จริงๆแล้วเกดก็ไม่ได้กินแบบนี้ทุกมื้อทุกเวลานะคะ มื้ออื่นเกดก็กินของดีมีประโยชน์เลยนะคะ ซึ่งเกดก็ตรวจสุขภาพตรวจอะไรช่วงนี้หมอก็นัดถี่ทุก2สัปดาห์นะคะ ก็ปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนาะ เกดก็ดูแลตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมอ ตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ ดังนั้นก็เป็นห่วงได้แต่คอมเมนต์เบาๆนะคะ เพราะว่าคนท้องเซนซิทีฟขี้น้อยใจนะ แต่สลิมกำลังจะทำชานะคะ คนตุรกีต้องกินชาวันละ800รอบ <laughs> ทำอะไรคะ
ใช่ไหมครับ
<laughs>
ใช่ใช่ how I can say ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ is true.
ใช่ไหมครับ What do you want to say?
I will make tea.
<laughs> ต้มชาครับ
<laughs> ทอมชาครับ ทอมชาทอม
ชา
ทอมชาครับ
อ๋อชงชาครับ
ชงชาครับ
เดี๋ยวเกดจะพามาดูสต็อก tea นะคะ โอ้สต็อกชา
ลิ้น
<laughs> ซึ่งของเกดเนี่ย ก็จะกิน2ตัวนี้นะคะ อันแนชายเนี่ยก็คือเป็นชาสำหรับคุณแม่นะคะ คนท้อง แล้วก็อันนี้เป็นชาดอกคาโมไมล์นะคะ กินคุณหมอให้กินได้ ให้แบบหลับสบายผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะคะ ที่เหลือก็สลิมกินทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างหลังนู่นนะคะ ก็มีชาแบบเยอะมากหลายประเภทมาก
อุ้ย I mean
<laughs> What you doing?
Make tea.
You speak Thai.
ทอมไหมครับทอมไหม ทอมใช่ไหมครับ
ต้มชา
ทอมใช่ไหม
ต้มชาครับ
ทอมไหมทอมชา ทอมใช่ครับ Doğru mu?
<laughs> Yeah. อันนี้ก็เป็นสาคูนะคะทุกคน เสียดายมากเลยอ่ะ แต่เกดว่ามันกินไม่ได้นะคะ ทุกคนดูสิ มันคือแบบมันเป็นแป้งไปเลยนะคะทุกคน มันไม่ได้เป็นเม็ดสาคูอ่ะ เกดว่าน่าจะแบบสาคูมันเก่าแล้วอะไรเงี้ย เกดไม่ได้ต้มให้มันสุกนะคะ ถ้าสุกเนี่ยก็คือเป็นเนื้อแป้งเลย เหมือนพุดดิ้งอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นเม็ดสาคูอ่ะ ทิ้งเลยแล้วกันนะคะ บายบาย หิ้วมาตั้งแพง
My tea is ready.
Come on, you can go to living room. I will follow you. <laughs> Adigo. Git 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 git. Geldim. Tea time นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา tea time ของเซลิม เวลาอยู่บ้านเนี่ยเกดเซลิมนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไร หลังจากที่เซลิมทำงานเสร็จเลิกก็ประมาณเสร็จงานประมาณ6โมงนะคะ เราก็เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ทำกับข้าวทำนู่นทำนี่กินอยู่บ้านนะคะ ก็คือใช้เวลาด้วยกัน2คน คือช่วงนี้มันก็ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ มันก็ โรคระบาดมันเยอะแล้วเกดก็แบบท้องโตมากแล้วนะคะ ทุกคนใกล้จะคลอดแล้ว ก็ไปไหนลำบากนะคะ ไปเดินไปข้างนอกมันก็แบบเสี่ยงกว่าคนที่เขาร่างกายปกตินะคะ สลิมก็เลยไม่ค่อยพาเกดไปไหนช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยว โอ้ยเหนื่อย <laughs> ช่วงนี้นะคะ เกดก็เตรียมของนะคะ เพื่อที่จะ รอคลอดนะคะ คือทุกอย่างมันก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บกระเป๋าเสลียมถือกล้องดีๆ <laughs> เกดยังไม่ได้เก็บกระเป๋าที่จะเตรียมไปโรงพยาบาลเลยนะคะ เดี๋ยววันที่เกดเตรียมกระเป๋าเนี่ย เกดจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเตรียมตัวไปคลอดที่ตุรกีเนี่ยต้องเอาอะไรไปบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง ต้องเตรียมยังไง พกอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้เกดก็ทำการบ้านอยู่นะคะ <laughs> ก็ถามแบบคนที่เขาไปคลอดเนี่ยเขาทำอะไรยังไงบ้าง เพราะเกดก็ไม่เคยคลอดลูกเนาะ อยู่ไทยเกดก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรเหมือนกันนะคะ เกดก็ไปถามเขาก็ list รายการอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนที่เกดแพ็คกระเป๋านะคะ ซึ่งก็น่าจะเร็วๆนี้แหละนะคะ เกดก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ รีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรา2คน3คนนะคะ ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อน ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์
Good like, good share, good subscribe.
กด subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออื่นๆอยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ
Over there.
Yeah. <laughs> วันนี้เราก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย